เสียงปรบมือต้อนรับ 6 หนุ่ม 2PM นิชคุณ จุนเค แทคยอน อูยอง จุนโฮ และชานซองด้วยนะครับ แล้วขอเชิญล่ามของเราด้วยนะครับ คุณจียอนนะครับ สวัสดี
สวัสดีครับพวกเรา 2PM
สวัสดีครับเรา 2PM ครับ
ครับครับ
ครับครับ
โอเค เรียบร้อยนะครับ
네, 자리에
ผมจุน Taecyeon ครับ
Wooyoung ครับ ผมจุนโฮครับ
สวัสดีครับคุณนิชคุณครับ
ผมจุนเคครับ
Chansung ครับ
นะครับ อยากจะถามทั้ง 6 ท่านเลยว่า แต่ละท่านเนี่ยนะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
예, 태국에 돌아오게 돼서 너무 기쁘고요. 저희가 이제 콘서트를 하고 나서 이제 작년에 콘서트를 했죠. 제가 10월 달 초에 왔다가 갔는데, 그때 이제 콘서트를 하고 또 푸켓에도 잠깐 들려다 갔었어요. 그래서 정말 또 아름다운 또 태국의 그 미를 느꼈던 것 같고 또 이렇게 또 다시 또 팬미팅으로 돌아오게 돼서 여러분들 또 만날 걸 굉장히 기대하고 있습니다.
ก่อนอื่นเนี่ยดีใจมากเลยนะคะที่ได้เจอแฟนๆชาวไทยที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วย เมื่อประมาณเดือน 10 ที่ผ่านมานะคะ คือก็ได้ไปที่ภูเก็ตมาด้วยนะคะ นอกจากที่ภูเก็ตแล้วเนี่ยก็คือได้มาทำที่ประเทศไทยด้วย คือครั้งนี้เนี่ยดีใจมากที่ได้มาจัดแฟนมีตติ้งครั้งแรกในประเทศไทยพร้อมกับแฟนๆชาวไทยด้วยค่ะ ต้องขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่ต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นด้วยนะคะ
ผมรักประเทศไทย
ผมรักประเทศไทย
แฟนๆกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เลยนะครับ แล้วสาวไทยรักไหมครับ ฝากถามที
저는 태국에 오면 뭔가 이 태국의 밤에 뭔가 항상 취하고 싶어요.
เขาบอกว่าอยากมาประเทศไทยทีไรเนี่ยใช่ไม่รู้ว่าใช้คำนี้ถูกหรือเปล่านะคะอยากจะเมากลางคืนของประเทศไทย
ครับ
อยากจะเมากับกลางคืนของประเทศไทยอะค่ะ
อยากจะเมาเหรอครับ เมา
อยากจะฟินกับกลางคืนของประเทศไทย
อ๋ออยากจะมาเขาเรียกว่า night life แบบนี้เลิศเลิศนะครับ
다시 태국 와서 정말 좋고요. 무엇보다 땡모반 먹을 수 있어서 너무 좋습니다.
คืออยากมาประเทศไทยอีกครั้งเนี่ยเขาดีใจมากเลยนะคะ แต่สิ่งที่ดีใจมากที่สุดนี่คือเนี่ยได้มากินอาหารไทยประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วย
ชอบอาหารไทยอะไรมากสุดครับคุณจุนโฮ
태국 음식 중에서 가 장 좋아하는 음식이 있다면?
ข้าวผัดหมูกระเพรา
ข้าวผัดหมู
ข้าวผัดหมู
ข้าวกะเพรา
예,ข้าวผัดกะเพรา
กะเพราหมูนะครับแซ่บแซ่บ spicy นะอยู่นะ
예, 그 소스가 정말 맛있는 것 같아요.
โดยเฉพาะซอสเนี่ยอร่อยมาก
ใช่นะครับ คุณนิชคุณครับ
ก็รู้สึกดีใจนะฮะแล้วก็ ต้องขอโทษแฟนๆด้วยที่ให้รอนานนะฮะกับแฟนคลับแฟนมีตติ้งครั้งแรก ก็ ตื่นเต้นครับที่พรุ่งนี้จะได้มาเจอกับแฟนคลับหลายๆคนนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมสนุกกันด้วยครับพรุ่งนี้
네, 그리고 태국 올 때마다 매번 설레는 것 같아요. 그리고 이제 저희 멤버 또 쿤이의 또 고향이고 이러다 보니까 또 올 때마다 더 설레고 더 이렇게 반갑게 맞아주시는 것 같아서 너무 감사합니다.
มาประเทศไทยทีไรจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเป็นบ้านเกิดของคุณนิชคุณด้วยดีใจที่ได้มาเยี่ยมประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ ครับผมสุดท้ายครับคุณชานซองครับ
네, 너무 반갑고요. 다시 <laughs> 항상 건강하시고 네, 뜨겁게 환영해 주셔서 정말 기쁩니다.
รู้สึกดีใจมากที่ได้เจอแฟนคลับชาวไทยด้วยสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะเราก็ดีใจที่ได้มาเจอแฟนคลับชาวไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยแฟนมีตติ้งของประเทศไทยครั้งแรกด้วยค่ะ
ครับ ครับผม